สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอกนะคะ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตนะคะ เสาศาลาโรงครัวนะคะ ก็ได้ตั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งหมด 24 ต้นนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ร่วมนะคะทำบุญนะคะ เสาศาลาโรงครัว หรือว่าเสาศาลาโรงครัวอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าศาลาอเนกประสงค์นะคะ ตอนนี้ก็วันนี้นะคะ ก็พี่น้องชาวบ้านกกอกนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงเหมือนเดิมนะคะ ที่มานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันตั้งเสาแล้วก็เทปูนนะคะ กบหลุมด้วยนะคะ โอ้ใหญ่มากเลยพ่อ อันนี้เสา อ๋อ เพื่อนทำตรงที่บากไว้ให้ด้วยเนาะ ก็จะมีบากตรงนี้นะคะ
โอ้สูงแท้เอาขึ้นแล้ว
พอดีสวยเลย
พอดีมันไม่ร้อน
โอ้ตั้งแล้วนู่นนะคะ FC มองไป โอ้โห เดินไปสิพ่อนู่น เดินไปนู่น ใหญ่มากเลยนะคะ พ่อนิ่มเดินไปนะคะนู่น
บาทเสานี่บ่ได้ใส่ยาวแบบนี้บ่
ใส่แบบไหน งงอะไรอีก
บาทเสามัน
ถูกไหมล่ะ ตอนนี้พ่อนิ่มกำลังงงนะคะ ต่อไปพระอาจารย์พ่อก็จะเทคานใช่ไหมพ่อก่อน เทคานนะคะ ยึดไว้ก่อน อันนี้ก็เพื่อนก็กบแล้วก็กบด้วยปูนแล้วนะคะนี่
กบแล้ว
บกปูนเรียบร้อยนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ได้ตั้งแค่นี้ก็ชื่นใจขอบคุณนะคะ สายบุญทั้งหลายนะคะ ที่มาร่วมเสาศาลานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้บุญกุศลหนุนนำทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนึกหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เรียบร้อยเนาะพระอาจารย์ก็ได้มาปุ๊บตั้งปั๊บนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มานะคะ เตรียมเมื่อกี้นี้ก็เตรียมกระท่อมไม้ไผ่มาแล้วนะคะเผื่อมี YouTube สายเรานะคะ มาพัก เดี๋ยวกลับไปนี่ก็จะหุงข้าวนะคะทำกับข้าวไว้รอทำกับข้าวเย็นไว้ทานกันค่ะนะคะ
ตัวเองลืมถ่าย
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโล
อันนี้เป็นรำ ในพิธีมงคลนะฮะ
กา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
บริษัทมนโอมโฮมซับนะฮะครบรอบ 3 ปีนะฮะ
วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
ชาวบ้านกกอกนะคะ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้น
เอาไม่เอามันเอียง
ประยุคะ
ตั้ง มาคู่คองดอกคำกันทานเอ
เชิญได้เลยนะคะ คุณแม่เปิ้ลคะ ต้อนรับให้กำลังใจนะคะคุณแม่น้องนะคะ
๋ย
ก็ เผื่อคุณประยุทธ์นะคะ
เจ้าเอ๋
อยากให้กำลังใจนะคะคุณแม่น้องนะคะก็เชิญได้เลยนะคะ
ย
คนไทยคะตาสว่างนะคะประเทศขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยน้อมีนารำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา
ก็เปิดที่จิตตาสว่างนะคะ
รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู
ขอบคุณค่ะพี่นุชา แอดมินไม่ได้รำค่ะ
่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ
ก็
ได้เหรอ
ป้าอะไรรำไม่เหมือนเขา
ไม่ได้เห็นว่ามีอะไรนะคะ
แกเป็นชาวบ้าน
แอดก็
เจ้าเอ
แอดเลยนะคะแอดเลยแอดเปลี่ยนแปลงแอดไม่รู้แหละนะคะรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนนะ
๋ย
สงสัยเป็นอิจฉาใหญ่นะคะ ฮะหมั่นทำบุญสั่งสมบุญกุศลด้วยนะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนั้นให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาอีมีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋
มันไม่เห็นแกนะ
ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก
ไอ้เป็นเสือไปเปิดเพลงก่อน
คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองขอตองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย
ไปเปิดเพลง
เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  เฮีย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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย เอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮักหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม เสือพาไปนะครับ
ย
เดี๋ยวแอดขออนุญาตนะบล็อกนะสัมภเวสีวันนี้นะมารำสวดบุญกุศลนะ
ท่านเอ๋ยอสิลมนอละแม่นลงไหว
ล็อกไป
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อ
นะเพราะว่า
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นะก็คงจะ เป็น สาธารณะอยู่นะ เดี๋ยวผมจัดการให้แอดขอบคุณค่ะแอด สวัสดี FC ทุกคนค่ะ ในขณะที่เรารำอยู่นะคะ เบื้องบนนะคะ ฟ้าเบื้องบนนะคะก็ให้ความร่มรื่นนะคะ ร่มเย็นนะคะ เหมือนคล้ายฝนจะตกนะคะ อีกหนึ่งบทเพลงใช่ไหมคะ
เอาสลับตำแหน่งนางรำเหรอ นะฮะมีการสลับตำแหน่งนางรำนะครับให้ย่ากับ แม่ออฟนะฮะมาอยู่ด้านหน้า
นางรำพี่พอลลี่มาค่ะ สามารถฟ้อนตามได้นะคะถ้าใคร
ถ้าทำให้มันกระตุกกระตุกแบบนี้
มันร้อน ถ้ามันร้อนมันจะเป็นคลื่นอย่างนี้แหละสั่นๆนี่แหละร้อนนี่แหละเสือเคยเป็น เวลาร้อนเป็นอย่างนี้ แม่ออฟนั่นก็รำสวยเนาะ แม่ออฟก็จะรำแบบอ่อนช้อยมาก
แข็งแต่อ่อนช้อยเข้าใจไหมคำว่าแข็งแต่อ่อนช้อย
แข็งแกร่งแต่แข็งแรงอย่างเงี้ยเหรอ
แบบอ่อนช้อยไงแข็งแต่อ่อนช้อยไง
ไม่ได้ที่หายไปไหนนะคะ ลงคลิปน้อยค่ะ แล้วก็ ไลฟ์เนี่ยน่าจะเป็นวันละรอบนะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นก็ค้นหาได้นะคะพิมพ์เบนซ์กกอกนะก็เจอได้
โอ้แดดร่มลมตกแวนะฮะ มีเขาเรียกว่าเงาของเมฆนะครับ
นี่ขนาดบอกตัวเองไม่มีคลิป วันนี้น่าจะคลิป108แล้ว
นี่สูตรคลิป
ไม่หรอก
ไม่เมนวาเลีย
จนไลฟ์หรอ
ก็ไลฟ์กับปีไลฟ์ปะเนี่ย เมนวาเลีย
ดีแล้วทำให้กับลุงไม่เป็นไร
เออมัน วุ่นตั้งแต่เช้าตื่นมาก็วุ่นไปเลยไงไม่รู้จะตั้งกล้องตอนไหน
ใหญ่
นางรำ11ท่านนะคะ FC สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ แม่อุ่นสบายดีค่ะ วันนี้แม่อุ่นก็มาร่วมงานนะคะทำบุญตักบาตรนะคะที่ บริษัทนะคะมนโอมโฮมซับนะคะบ้านเลขที่นะคะ79นั่นเอง
วันนี้ครบรอบ3 ปีใช่ไหม
ก็ซึ่งก็นะคะเป็น
วันนี้ครบรอบ3 ปีที่เปิดบริษัทนะครับ
วันนะคะจัดตั้งนะคะบริษัทนะคะครบรอบนะคะ3 ปีแล้วนั่นเอง
เพลงนี้เพลงเดียวเท่าสามเพลงเลยนะ
เดี๋ยวจะพอมัน
3 ขวบ
มัน
เริ่มนาน
แล้ว
ยาว
ก็เสือจะไปเซาจะไปเบาเพลง
จ้า น้องเบนไม่ได้รำค่ะนะคะแอดไม่ได้รำค่ะพอดีชุดไม่พร้อมนะคะก็เลยไม่สะดวกนะคะแต่ว่าก็ให้พี่ๆน้องๆนะคะที่ก็มาช่วยงานนะคะวันนี้ก็
ทึ่งมากๆเลยนะคะ FC ช่วงนางรำไม่มีแดดเลยนะคะ
มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยวันนี้
แดด
ไม่มีแดดเลย
ก็ได้รำกัน
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ต้องขอบคุณฟ้าเบื้องบนขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
เป็น จังหวะที่พระอาทิตย์ นะฮะ
นะคะ ที่อยู่บริเวณแถบนี้นะคะ
ถูกเมฆบดบังไว้ก่อนชั่วคราวนะครับ
ไม่แดดไม่ร้อนเลยนะคะช่วงลุงช่างจุดธูปแดดยังร้อนอยู่นะคะ อ๋อพอดีพวกเราไม่ได้เอานี้ ไม่ได้เอาชุดรำมาค่ะให้ชาวบ้านรำค่ะ พอดีแม่ออฟเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็มีชุดรำค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยาชีก็มีเสื้ออยู่ที่นี่นะคะ
เออเออ สายเอวสายเอว
ชาวบ้านก็จะได้มีรายได้ด้วยนะคะ
เออเออเออ สวดจวดจวดจวดเขาเรียกอะไรวะภาษาอีสานนะจวดจวดเหรอ
เอวมา แม่ออฟกับย่าชิรำสวยมาก FC ชมนะคะ number one อยู่แล้วค่ะเพราะรำทุกวัน
เขาก็ไม่ได้เห็นใครเห็นแค่สองคน
ช่วงนี้เบนอ้วนนะคะ FC ไม่เห็นเบนรำอยู่ประมาณ5 เดือนนะตอนนี้
เราได้แต่ขยับขานะทุกคน เจอเพลงไม่ได้ขาขยับใน YouTube
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวเราไปแอบส่องธูปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้จักพวกเราตัวเนี้ย น้อย ไว้9 7บ่9 7 4 7 6
ไปดูเลขทูปมาแล้วนะคะ ปูน ปรำ ประมุย ปูน ปรำ ประมุย
อ๋อเหรอ
ขอคนที่ฟังภาษาสุรินทร์ออกพิมพ์เข้ามาในช่องให้หน่อยค่ะ เมื่อกี้ไปดูเลขทูปมาแล้ว
เลขทูบเลขทูบ
ปูน ปรำประมุย
5
ปูน ปรำ ประมุยค่ะ
โอ้
เลขทูบ
ปูน ปรำประมุย
เรียงเลย เลขทูบเลขทูบ
โอเคค่ะ คุณอธิยาถูกค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ ปูน ปรำ ประมุยค่ะ
เลขทูบนะ
เมื่อกี้พูดกลับกันนะคะ ก็กลับไปกลับมา
พิมพ์บอกเพื่อนๆได้นะฮะ แต่พี่เสือพูดไม่ได้เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะฮะ
นี่นะ ทำให้ดูนะคะ ปูน ปรำ ประมุย
โอ้ขนลุกเลยเลขสวยมาก
ปูน
ทำไมเลขสวยขนาดนี้มันเป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะเนี่ย
ปูน ปรำ
โอ้ขนลุกเลยเลขสวยมากเนาะ มันเป็นเลขเรียงไง
เลขทูบค่ะ เลขทูบ
เป็นเลขเรียงมันเป็นการแสดงถึงความเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ
มันเป็นเลขเรียงที่แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าเป็นขึ้น้เป็นเลขลำดับ
โอ ย่าเลขสวยมาก
เลขสวยเหรอคะ
เลขทูบไปดูเลย
แต่ห้ามพูดนะดูแล้วเงียบๆนะ
เดี๋ยวพา FC ไปดูดีกว่า FC ดูนะคะ
สวยมาก
ดูนะคะทุกคน
เลขทูบ
เดี๋ยวใหม่